สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มีสาระดีๆ มีประโยชน์บายจุ๋ม มาฝากทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้ เรียกว่า บานไม่รู้โรยป่า เป็นไม้ล้มลุก แผ่กิ่งที่โคนต้น แตกกิ่งก้านสาขา นอนราบไปกับพื้นดิน ส่วนปลายยอดและช่อดอกจะชูขึ้น มีความสูงได้ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร มักพบขึ้นเป็นวัชพืช ตามริมข้ามทางทั่วไป หรือตามที่รกร้างต่างๆ ในสมัยโบราณมีความเชื่อกันว่า ถ้านำบานไม่รู้โรยป่า มาใช้ประดับในงานพิธีมงคลต่างๆ จะช่วยทำให้ชีวิตเจริญงอกงามแบบไม่รู้โรยรา ในคลิปนี้จะนำเสนอ แก้อาการตาอักเสบ ตาแดง ตาบวม แก้เจ็บตา ให้นำบานไม่รู้โรยป่า เก็บเฉพาะดอกขาว ล้างน้ำให้สะอาด นำไปตากแดดให้แห้ง เวลาจะใช้ นำมาหนึ่งกำมือ ต้มใส่น้ำหนึ่งลิตร ต้มเดือดนานสิบนาที นำมาดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว ดื่มอุ่นๆหรือดื่มที่เย็นแล้วก็ได้ ให้ดื่มหลังอาหาร เช้า กลางวัน เย็น ดื่มติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม วัน อาการตาอักเสบ ตาแดง ตาบวม เจ็บตา จะค่อยๆทุเลาลงและดีขึ้นตามลำดับ ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก สารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสมุนไพรแบบชาวบ้าน เรามีกลุ่มสมุนไพรชาวบ้านหนึ่ง และสมุนไพรชาวบ้านสอง ซึ่งเป็นกลุ่มที่เผยแพร่ แนะนำวิธีการนำสมุนไพรแบบบ้านๆ เท่าที่มี เท่าที่หาได้ นำมาใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วยของตนเองในเบื้องต้น ท่านสามารถเข้าไปศึกษาสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆ เพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ